เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาตามต่อแนวทางปู่ 578ครับผมเนาะ เพิ่นสิฟันธงตัวเก่าหรือว่าตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ เอาเน็ตๆเลยสำหรับงวดนี้พี่น้อง เอาให้แตกบนแตกล่างคือเก่าล่ะปู่ว่าปู่มั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปรับชมรับฟังนำกันครับผมเนาะ อย่าพลาดตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ จากทางช่องหาฝากครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มหาเฮง ม่วนชื่น ไปเบิ่งบรรยากาศ
นี่ล่ะระวังดี สองหางนี่นะ 85 มันโกงกัน 84 มันได้บัดนี้ เห็นบ่
นี่ อันตัวรองนี่ติ
เดี๋ยว 16 มันอยู่นำกันบัดนี้ 15 ได้ นั่น
นั่น
นี่ล่ะ ว่าคันเนี่ย 59 บ่ได้ มันออก 05 ที่แน่ๆ ก็คือตัดบ่ได้จักตัวละ เล่นรถที่หางนี่นะ
<laughs>
15 นี่กำลังวันมันมา มันเป็นบ้า มานำกัน
แต่ตัวนี้โกงกันนะพี่น้องเด้อ แต่ตัวนี้บ่โกงนะ ตามของ
งวดนั้นมันพากะพากากบาทนี่ล่ะ งวดนั้นมันพา แต่ว่า 85 นี่ ว่ามันมัก 85 ละ เอาแน่นอนบ่ได้ดอก เอาแน่นอนบ่ได้ดอกกากบาทนั่น
ปูมักส่วนตัวพร้อม
เอาสูตรนี่เราไปตัดซะ เรียนสูตรนี่เราตัดอ่ะ
อืม
เลขจะดีซื้อได้เบิดทุกตัว
ครับ
ย่ามันตับบ่อยู่กากบาทน่ะ ตั้ง 10 กบาท ตั้งหน่วยกบาท งวดนั้นก็ 61 ละกากบาทตรงกันออกล่างเฉย
จังซั่นล่ะพี่น้องเด้อ เอาฟังให้ไปนำกันเนาะ สัญญาณบ่ชัดก็ฟังเอา เสียงปูเอา
1 กับ 8 นั่นละมาหลักสิบนั่นน่ะ
1 กับ 8
หลักหน่วยมัน 4 กับ 5
1 กับ 8 มาหลักสิบ
เลขดับก็มี
ครับ ภาพผู้ใดว่าท่านเห็นเลขดับเด้อ
เลขดับปู
05 นี่แหละไม่มาอีกแล้ว 05 50 เนี่ยปูว่า นะคะ 27 ดังหลายเมื่อกี้นี่บ่มาเนาะปูเนาะ
ตัดได้เพราะว่ามันลดต้นทุน หลายงวดแล้วดิ
เอาตามนั้นค่ะพี่น้อง FC
ดับอยู่พร้อม ดับอยู่พร้อม
หลายงวดแล้วมันบ่พา จังได้กับ 1 กับ 8 ละหลักสิบ
ครับผม ยังยืนยันคือเก่า
เครื่องร้อน
เรียนสี่คู่นี่ละ บ่ต้องไปเอาหลายตัว
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นละพี่น้องเด้อ ฝากไว้ ฝากไว้ ปัว อย่าตัดเด็ดขาดเนาะ ห้ามกลับพร้อม แล้วก็ชุดดับ
แต่ว่า 4 นี่เดินดี เดินบนเนาะ ไปหลักร้อยสองงวดแล้ว
ครับผม
คือมันจะมาหน่วยบ่วะ <laughs> โอ้ ได้เรื่องระวังอีก
ไปหลักร้อยสองงวดแล้วติปู 84นี่ก็งามอยู่ดอก
14
84 14แล้วปู่
พิจารณาเบิ่ง
มาก็มาตรงๆเลยล่ะบ่ให้กลับมานั่นละบนนะ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อสำหรับชุดล่างกะให้ปู่คำนวณก่อน เป็นจังไดกะ
ล่างนี่รอ 4-5 มื้อ
เลข มาด้วยกัน เลขที่มาด้วยกัน แล้วก็ออกด้วยกันด้วย <laughs> เข้าเต็มๆเลย สร้างประวัติการณ์อีกแล้ว
จะเอาให้ถือทั้งบนทั้งล่างเลยนะเว้ย
<laughs> สร้างประวัติการณ์อีกแล้วสำหรับปู่ 578พี่น้องเนาะ ฮือฮาอยู่ตลอด
ก็ว่าได้นี่ดอกพุทธพลก็อ่านบ้างนี่ผู้ก็อ่านคอมเมนต์เพราะว่าคุยบ่ได้คุย มันถือก็ว่าไปตามถือมันผิดก็ยอมรับอยู่ว่าผิด
ผิดก็คือผิดหลุดก็คือหลุดเนาะปู่เนาะ
ผิดปานใดยังสิว่าถืออยู่ก็บ่แม่นเนาะ ปู่ก็ว่าเลขปู่งวดหลังสองสามงวดไปก็ยอมรับอยู่ว่ามันผิด
ครับผม
งวดนี้น่ะมันเข้าทั้งบนว่าง่ายๆก็คือเอฟซีมันกลับเอานำเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
มันถือก็คือว่าไปตามความจริงแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ผิดก็คือว่าผิด มาหาว่าสิคุย
ปู่น้อยใจแล้วพี่น้องเอ้ย เอฟซีเอ้ยเนาะนั่นเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เป็น
ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาและมีโอกาสหลุดเนาะ
อันนี้คือเป็นสูตร
มันก็มีเข้ามีออกมีผิดมีถูกธรรมดา
เป็นเลขสูตรเนาะปู่เนาะ
เป็นเลข
สูตรคำนวณ
สิไปฮู้
คิด
บ่ฝันต่องวดบ่ปู่
ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
ฝันข้ามคืนไปปู่
มื้อคืนฝันบ่ปู่
ฝันอีกไป
บ่ทันนี่ฝันเลยว่าใกล้ๆคืนฝันก็คือใกล้ๆมื้อ
โอ้ย หว่านแหสองดังก็เตี้ย
ปู่ก็มั่นใจเว้าอยู่ฟ้าว่าหว่านแหได้ปลาค่อใหญ่
ครับ
ได้ตัวเดียว แหครั้งที่แรกแหผืนหนึ่งมันขาด เอาผืนสองมา มันจังว่ามันจังได้ปลา คิดว่าเลขมันถืกคู่หนึ่ง มันก็เข้า 53 ซะ เว้าง่ายๆก็คือ 50 นี่ เว้าไปตามตรง 50 ล่างบ่ถืกเด้อ ผิดแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
บัดนี้ 53 นี่เข้า 58 มันก็บ่เข้า มันเข้า 53
จังซั่นล่ะพี่น้อง
ก็วางหลักให้ถืกอยู่ 5 มาหลัก 10 คันอยากรูดก็รูดได้ วิ่ง 5 อีกตารางนั่นเห็นบ่
<laughs> เอา ผู้ใดมั่นคง
มีเอฟซีเขาเจ้าก็ถืกกันแน่อยู่ดอก แต่ว่าลางหม่องก็อั้น ลางหม่องก็จ่ายเต็ม
ครับผม
53 นั่นน่ะ อั้นบ่คือกัน มันเล่นยากคู่มื้อเนี่ย มันบ่คือตะกี้ หวยอั้นหวยกั้นหลาย ตะกี้ก็ว่าหลายดอก เวียงห้าหกคู่ คู่มื้อนี่ ครึ่งหน้ากระดานก็มี
<laughs> ตามนั้นละ
ไปกลับบนล่างเพราะว่า
พี่น้องเนาะ ฝากไว้ ฝากไว้
เลขสามตัวก็ไปกลับหกประตูก็อั้นอีกบาดนี้ <laughs>
เอาวิเคราะห์แปลกันเป็นตัวเลขพี่น้องเด้อมีโอกาสมาได้มีโอกาสหลุดบ่แม่นว่าปู่สิให้แม่นปานนั้นเนาะ
เลขบ่เปลี่ยนตัวใดตัวนั้น
คอมเมนต์ก็
<laughs> แล้วก็บ่เพิ่ม
นี่ล่ะ ก็ดีๆจักหน่อยคอมเมนต์เนาะ ผู้มักเท่านั้นเด้อพี่น้องจังมาเบิ่งเนาะแนวทางที่ทางช่องหาฝากเนาะ ปู่เพิ่นก็ให้มาจังซี่แหละงวดเขาก็เข้าตรงๆสิแหละ
ว่าเสือแต่ทั้งบนทั้งล่างเนาะมหาเฮงเนาะ
น่ะ เขาทั้งบนทั้งล่างก็คันปู่ให้มาเป็นฮือฮามาตลอดเด้ปู่นี่
อ๋อ578หรือจะ
ปู่ 578นี่
อ๋อค่ะ
ฮือฮามาตลอดเนาะ ฝากไว้ฝากไว้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาได้อพี่น้องเด้อสัญญาณบ่ชัดเจนกะ ฟังเสียงเอาเลขไม่มาด้วยกันปู่ก็ให้มาแล้ว ประกอบการพิจารณาได้เลขเด็ดได้จากมาโอ้มาตามเลขดับปู่นี่ ก็จะได้ย่อนเบาลงจักหน่อย
แต่ว่ามักคักหลายพี่น้องสี่ตัวนี้เด้อมักคักหลาย
เด่นตัวนั้นล่ะแต่ว่ากากบาทมันบัดอยู่85แต่มันสิอยู่บ่เอาแน่นอนบ่ได้
มักคักหลาย อ๋อ
ก็คือเล่น
แต่ว่ากากบาทมันตรงกันเด้
ตรง
เล่นตามนั้นล่ะ
มันตรงกันแต่ว่าตรงใจปู่กะพิจารณาเมืองเอาเนาะค่ะเนาะ
ตรง ตัวนี้บ่ตรง
อ่ะตัวนี้ไม่ตรงนะคะตัวนี้กากบาทไม่ตรงแต่ตัวนี้กากบาทตรงพี่น้องกับมึง เอาวิเคราะห์เอาพิจารณาเอา เรือสิมักตัวนี้นะคะ ต่องวดมาเลยนะคะบน 14 15 84 85ค่ะพี่น้อง FC
ห้ามกลับห้ามตัด
โอ้ห้ามกลับห้ามตัดพร้อม
<laughs> ห้ามกลับแล้วก็ห้ามตัดด้วย
ค่ะ
เอาพี่น้อง
อะไรนะ
ตามนั้นเนาะขอให้มีโชคมีลาภไปนำกัน
ค่ะ
เนาะให้เป็นแนวทางเดี๋ยวจัง ก็ติดตามไปนำกันนะครับเด้อสำหรับ ปู่
แนวทางปู่578
เลขชุดล่าง
ชุดล่างยังไม่มา
ที่มาด้วยกันชุดล่างที่มาด้วยกัน
ต้องเมืองดีๆคักๆพร้อมพี่น้อง FC จังสิเนาะ
บ่ว่าไม่มาด้วยกันนะ
มานำกัน
ที่มาด้วยกัน ไม่เรียกซีโต
มีเลข 4ตัว
เนาะ จับใส่
มีเลข 3เลข0เลข8เลข5เมื่อกี้นี่แอดจุดจำได้มันมีเลขแค่4ตัว
ครับผม
มาเบิดเลยทั้ง0 5ทั้ง3 5ทั้ง5 3บ่มาแต่เลข8เนาะมาเองเนาะ เอา
แต่ตัวนี้ชุดบนกันระวังไว้ปูมั่นใจ
ค่ะ
มีให้เห็นแท้ บนล่างพร้อมงวดนี้
ค่ะ
เนาะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง
แตกซัก
ประกันอีกแล้วพี่น้อง
หลักก็ตรง เลขดับก็ดับ8บ่มาได้ปูเนาะปูดับ8งวดที่แล้วน่ะ งวดเมื่อกี้น่ะ
ปูกระดับ
ปูดับ8ให้บ่มาอีหลี8แต่งวดนี้บ่ทันได้เลข <laughs> ดับตัวเดียวว่าได้มา <laughs> รอก่อนว่าซั่นนะ
รอไปก่อนเนาะตามนั้นพี่น้องด้วยขอให้มีโชคมีชัย กับแนวทางที่สร้างซองหาฝาก
ค่ะ
เนาะแคปหน้าจอเอา เอาครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นเลขชุดดับบนดับล่างที่ปู่เฮ็ดขึ้นมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดนี้ครับผมเนาะ แล้วก็ล่าง 9 หลัก 10 เนาะพี่น้องเด้อ สิเข้างวดที่ผ่านมา 5 หลัก 10 เนาะ เข้าเต็มๆ ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ล่าง 9 หลัก 10 ฟันมาที่ 94 96 ครับผมเนาะ วงกลมเน้นๆ เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางปู่ 578 เนาะพี่น้อง ตามนั้นพี่น้องเด้อ ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกัน สำหรับแนวทางที่ทางช่องหาฝากเนาะ หาลอตเตอรี่ด่วนเด้อพี่น้องเด้อ เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ชุดนี้แหละครับพี่น้อง เลขที่มาด้วยกันเนาะ 9 หลัก 10 ฟันไปที่ 94 96 ขอ